ตุ๊บปองเอ็กซ์ตร้า พรีเซนต์
เอาละครับผมอยู่นี้ก็อยู่กับผมนะครับ MRKP อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพามากิน Bangkok Dinner นะครับผมวันนี้ผมจะพาไปกินห้องด้านบนนี้เลยเป็นห้อง VIP ครับผม VIP สุดหรูนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามานี่ครับผม นี่ เอ้ยนะครับห้อง VIP จะมีทั้งหมด3ห้องนะอันนี้ผมเปิดเซิร์ฟส่วนตัวนะ กันคนมาวุ่นวายนะผมในเซิร์ฟเวอร์นะ ในห้อง VIP เนี่ยนี่ก็คือห้อง VIP ห้องที่1นะห้องที่1ก็จะเป็นแบบ นี่ครับผมโอ้ ว้าวสุดยอดครับก็คือห้องหนึ่งคือสามารถเข้าได้สูงสุด10คนนั่นเองครับนั่งกินได้10คนเลยทีเดียวนี่ก็คือห้อง VIP ห้องที่1นะสวยอยู่นะ สวยจริงนะ เนี่ยวิธีการยกเลิกห้องก็กดออกจากห้องไปนี่คือเมื่อกี้คือห้องที่1นะทุกคน อันนี้เราสามารถกินได้นะถึงแม้เราจะไม่ใช่ VIP เรากินได้นะตรงนี้ก็คือใครอยากมาลองนั่งเนี่ยตรงนี้ก็นั่งได้ ต่อมาเป็นห้องที่2นะผม เราต้องกดออกจากห้องไม่งั้นเข้าห้องอื่นไม่ได้นะ นี่ห้องที่2ครับเป็นห้องนี้ครับโอ้ว้าว สุดยอดครับนี่ห้อง2เราจะมองเห็นวิวด้านนอกได้ครับค่อนข้างสวยเลยนะโอ้ยห้องก็หรูครับอันนี้คือห้องนี้ก็เหมือนเดิมครับกินได้10คนเหมือนเดิมมีเตา3เตาเหมือนเดิมนะ ต่อมาก็จะเป็นห้องที่3นะผมก็จะเหมือนห้อง2เลยนะมีแต่ห้องหนึ่งที่มันดูแบบโอ้มันจะเป็นแบบห้องเนี่ยที่ไม่มีวิวให้ดู ห้องที่3ก็จะเป็นประมาณนี้โอ้ มันจะได้เห็นบรรยากาศในร้านข้างล่างแบบชัดเจน นะก็จะมีเหมือนเดิมนะผม10เก้าอี้เหมือนเดิม วันนี้เราจะมากินกันนะห้อง VIP หลังจากความเดินตอนนี้แล้วนะที่ผมได้กินเมนูเนื้อไปแล้วนะผม ใช่ครับผมเมนูเนื้อไอเสียงคลิปนั้นมันดังเกินไปก็ต้องขออภัยในคลิปนั้นนะ วันนี้ผมก็จะพามากิน เมนูพวกอะไรนะเมนูพวก ของทานเล่น พนักงานถูกเรียกแล้วทำไมไม่ได้ยินเสียงเก่งเลยอะ มาแล้วครับวันนี้ผมก็จะพามากินจานกินเล่นแล้วก็จะมีไก่ป๊อปครับอันนี้เขาเรียกอันนี้คือไก่ป๊อป เราอย่างละสี่บอกเฟรนช์ฟราย อันนี้คือไก่ทอด ไส้กรอกทอด ปอเปี๊ยะทอดนะครับ ผมก็สั่งไปเลยนะมีตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมจะชดเชยไอ้คลิปที่แล้วด้วยแล้วกันนะก็คือไอ้คลิป EP ไอ้คลิปที่ ไม่ใช่คลิปตอนที่ผมรีวิวร้านนั้นนะร้านนั้นถึงแม้ผมจะเสียงมันก็ดังแล้วผมก็ไม่ได้พากย์ครับผมเอา ข้อความแทนนะอันนั้นไม่เป็นไรครับก็นะอาจจะดูได้เพราะร้านนั้นไม่ค่อยจำเป็นนะวันนี้ผมจะมารีวิวเนื้อ VIP ต่อจากรอบที่แล้วดีกว่าเผื่อบางคนแบบไม่ได้ยินเสียงผมแบบชัดเจนมีแต่เสียงลมนะรอบที่แล้ว นี่นักเก็ต มีสับปะรด แล้วก็มีแตงโมนะผมแตงโมนี่คล้ายๆกับสับปะรดเลยดูทุกคนคล้ายๆกันเลย เรามากินของกินเล่นกันนะก็จะมีปอเปี๊ยะมีไส้กรอก มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็ไม่มีไก่ทอดนะครับผมไก่ทอดนี้ครับ เอาผมหยิบไก่ทอดมาแล้วนี่หยิบกินไก่ทอดครับ อร่อยครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นนักเก็ตไก่ นักเก็ต อันนี้แตงโม แตงโมแล้วก็จะมี ไก่ป๊อปอันนี้ สับปะรด นะ เนี่ยของก็ทานเล่นก็จะมีวางในต่อไปผมก็สั่งน้ำจิ้มได้เลยฮะ น้ำจิ้มเขาเลยครับผมกินน้ำจิ้มทะเลน้ำจิ้มซุกี้แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะผมแจ่วไปนะแล้วนี้ผมจะมากินอะไรฮะซอสไก่ผมกินไปแล้วนะน่าจะกินไปแล้วแหละ EP ที่แล้วถ้าจำไม่ได้ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ผมจะสั่งซอสพริกซอสมะเขือเทศและซอสชีสนะครับผม ส่วนเครื่องดื่มผมเคยสั่งครบไปแล้ว EP แล้วรอบนี้ผมจะกินน้ำอัดลมเล่นๆเนี่ยโอเคแล้วก็มากลับมากันต่อเมื่อกี้มีคนทักมาผมก็ตอกไข่ไปเลยแล้วตอนนี้ ตอกไข่เสร็จก็ใส่น้ำซุปนะแล้วก็ใส่นี่เข้าไป นี่เลยขั้นตอนต่อไปผมก็จะนี่ครับ ผมก็จะสั่งพวกของหวานมาทั้งหมดเลยนี่ไอติมอย่างละรสนะเก็บไว้กินตอนท้ายนะครับผม สั่งมาเลยครับทุกคน จัดให้เต็มที่ครับผมตอนนี้ มาแล้ว Enjoy ครับผม เดี๋ยวผมไปวางทิ้งไว้ตรงข้างหน้าโต๊ะเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมก็คงจะ นี่ครับเอาพวกน้ำไอศกรีมมาตรงนี้ให้หมดนะ เก็บไว้กินตอนท้ายนี่ ไอศกรีมรสที่สอง รสที่สาม รสที่สี่ รสที่ห้าอยู่ตรงนี้ รสที่หก แล้วก็รสที่เจ็ดอยู่ตรงนี้ไปนี่ไว้ตรงนี้ก่อนนะ เราจะมากินของพวกทอดก่อนนะผมก็จะ เอานี่ยังอยู่เหรอ เนี่ยไม่เป็นไรวางไว้ตรงนี้เอามาเฉยเลย งงเลยกินก่อนเลยทีเดียวเอางงเลย นะทุกคน เราก็กดสั่งไปเลยฮะตอนนี้ผมก็นั่นแหละครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่ไปเลยเราก็จะ สั่งเนื้อแต่รอบนี้ผมจะกินน้อยหน่อยว่าคราวที่แล้วผมกินไปละรอบนี้ผมจะกินอย่างละสองพอ ก็จะเป็นแบบพวกเนื้อที่ แบบว่าหรูมีราคาคล้ายๆเนื้อวากิวพวกเนื้อเสือร้องไห้พวกเนื้อเนี่ยที่มันเป็นเนื้อชาบูของแท้เนื้อสไลด์ส่วนของสันนะเป็นลิ้นอะไรพวกนี้มีเยอะครับผม คราวที่แล้วผมอธิบายไม่ชัดเจนว่าเสียงมันดังนะเอากินไอศกรีมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมเก็บไอศกรีมก่อนรอบนี้ผมจะเอาถ้วยซอสมาวางก่อน นี่มีซอสพริกแล้วก็จะมีซอส อันนี้ซอส มีซอสไอ้นี่เลยซอส ลืมชื่อมันมีซอสไอ ของอะไรวะมันเป็นซอสชีสซอสชีส เกือบลืมไปความจริงซอสชีสผมไม่เคยกินนะมันมีเหรอผมก็งงอยู่มันมีแต่ชีสที่เขาเอาไว้โรยอะทุกคน มันแบบเป็นซอสไม่ค่อยจะมีอะทุกคน ได้เวลากิน จิ้มก่อนนะจิ้มมาเลย อร่อยครับผม กินต่อไปเรื่อยๆ กินไปเลยตอนนี้ก็ กินน้ำจิ้มไม่ค่อยจะติดเลย นี่ก็คือน้ำจิ้มมะเขือเทศอันเมื่อกี้พริกนะผม จิ้มไปแล้วมะเขือเทศยิ่งอร่อยครับงอมอร่อยครับ ผมก็จะกินไปเรื่อยๆครับ แล้วผมก็ย่างครับย่างเลยดีกว่าเพราะว่ารอบนี้ผมเอาเนื้อมากินน้อยเพราะเนื้อผมกินไปแล้วครับใน EP ที่2นะครับผมไปดูได้นะ อันนี้ผมมา รีวิวย้อนหลังนะก็จะเป็นแบบพวกเนื้อชาบูอันนี้เป็นเนื้อนะไม่ใช่หมูชาบูอะเนื้อชาบูเลยอันนี้ก็จะเป็นแบบ พวกเนื้อคล้ายๆแบบมันเป็นลายแบบลายสวยมากอันนี้บอกไปก่อนเลย นะทุกคน เอาเฮ้ยย่างไม่ติดฮัลโหล นะผม ห้องนี้เป็นห้องแบบหรูมากเลยนะทุกคนเป็นห้องระดับ VIP นะ ใช่ เราลองกินกับซอสพริก เอาจิ้มไม่ติดอีกรอบนี้เป็นไรไม่รู้จิ้มไม่ค่อยจะติด นี่แหละซอสครับจิ้มไปอร่อย กินไปก่อนนะตอนนี้กิน แล้วก็กินไปเลยจังหวะนี้ แล้วเราก็เอาไก่มาจิ้มเลย ไก่จิ้มซอสครับอร่อยไก่สีแดงครับ อืม อืมอร่อยครับ อืม แล้วก็จะมีพวกหมูเนื้อไอเนื้อนี่เนื้อวากิว อ๋อเย่ นี่เนื้อแบบมีราคา คราวที่แล้วผมแทบแบบไอ้นี่เลยนะทุกคนเสียงไอ้นั่นมันลมมันเยอะเกินนะทั้งเสียงลมแล้วก็เสียงเตาย่างกระทะนี่เสียงอย่างดังเลยนะทุกคน รอบเมื่อกี้ผมก็ต้องขออภัยสำหรับคลิปนั้นนะสำหรับการกินเนื้อนะ วันนี้ผมมาจัดเต็มเนี่ย ทั้งของทานเล่นแล้วแถมวันนี้ผมใส่น้ำจิ้มคงกินได้หมดแน่นอนนะ จิ้มไม่ค่อยจะติดเลยบางที ถ้ากินได้หมดนี่โอ้โหน้ำจิ้มนี่คือแบบเยอะเกิน จิ้มยากมากครับโอ้โหจิ้มไม่ติด จิ้มติดไหมไม่ติด จิ้มติดไหมเอาติดรอบนี้ติดครับ กว่าจะติดนี่คือ น้ำจิ้มพริกนี่คือจะหมดก่อนแล้วนะเอาบักด้วยเมื่อกี้ บักจนกินตะเกียบเล่นนะทุกคน ยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มไอ้นี่เลยนี่ชีสครับผม นี่จิ้มมาเลย จิ้มไปเลยครับทุกคน จิ้มแล้วจิ้มอีกครับผม จิ้มแล้วจิ้มอีกนะ อร่อยครับพี่น้อง โอ้น้ำซุปหมดเดี๋ยวผมจะเติมน้ำซุปแป๊บ โอ้ มีคนมาขายไม้กวาดทุกคนไม้กวาดเขามา ตอนนี้เสียงไม้กวาดน่าจะเบาลงแล้วงั้นผมก็กินไปเลยครับตอนนี้กินต่อครับ นี่ครับผมต้องมาเคลียร์รอบนี้น้ำจิ้มน่าจะไม่หมดทุกคนน้ำจิ้มเยอะมันมี3รสและแถมวันนี้ผมจิ้มน้ำจิ้มน้อยมากงั้นผมก็ต้องเคลียร์ให้หมดเลยนี่เอาให้หมดเลย หมดแล้ว2อันนะที่เหลือเราก็เปลี่ยนฝั่งครับ เราเหลือแค่น้ำจิ้มของน้ำจิ้มชีสนะครับผม จิ้มไม่ติดสักที เนี่ยจิ้มไม่ค่อยจะติดนะ ติดแล้วฮะ เนื้อชีสครับ อร่อยครับบอกเลย จานของผมเต็มแล้วอ่ะผมก็ต้องเคลียร์ จิ้มไปก่อนนะน้ำจิ้มตอนนี้ผมไม่แทบไม่ได้จิ้มเลย ฝั่งของน้ำจิ้ม อันนี้นะผม นี่ครับมันก็จะมีกล่องให้รับอีกแล้วไหนมาลุ้นกันนะเราจะได้ตะเกียบอะไร ตะเกียบสีชมพูแต่ผมมีแล้วครับผมก็จะได้แต้มครับผมเนี่ยถ้าตะเกียบคุณมีซ้ำก็คือจะได้แต้มนั่นเองนะครับผมไม่ได้อธิบายแล้วตอนนั้น ใช่แล้วคุณได้ตะเกียบซ้ำ โอเคส่วนเนื้อก็หมดแล้วต่อไปผมก็จะเป็นส่วนของที่ต้องใช้มือกินนะ ตะเกียบเหลือแค่นั้นละ เงียบกินไปเลยน้ำจิ้มเหลือเยอะครับผมบอกไว้กันเลยน้ำจิ้มชีสนี่คือเยอะมากครับวันนี้ผมไม่ได้ตัดคลิปแบบความเร็วคูณ2เนี่ยวันนี้ผมกินแบบไอ้นี่เลยกินแบบปกติเลยนะเพราะว่าคลิปนี้เผื่อมันสั้นเนี่ยผมเนี่ยไม่อยากทำให้มันความเร็วครับมันจะสั้นไปอีกนะ ให้มันดูเต็มๆมาเลยประมาณ 15-20 นาทีให้มันคุ้มค่าไปเลยคุ้มค่าคุ้มราคา นะผมจะกินแบบว่องไวที่สุดนะเท่าที่ทำได้นะครับผมถ้าช่วงไหนผมตัดคลิปนั่นไหนก็คือมีคนทักมาหรือว่ามันมีข้อความขึ้นนั่นเองนะทุกคน โอเคแล้วก็หมดแล้วตอนนี้ผมก็กินเฟรนช์ฟรายเลยนะเฟรนช์ฟรายครับโอ้ อร่อยครับทุกคน มีทั้งเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีแตงโมนะผมแตงโม แตงโมกินทีละชิ้นครับอร่อยครับ เรามีเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายนี่เยอะมากเฟรนช์ฟรายมันกินทีละชิ้นแต่ความจริงคือชีวิตจริงผมไม่กินทีละชิ้นหรอกความจริงผมกินประมาณ4ชิ้นในทีเดียวนะ มันจะได้เร็วไงอันนี้มันแบบทีละชิ้นโอ้โหนานจัดเลย อืม อืมอร่อยครับอร่อย คือแบบนะทุกคน เนี่ยกว่าจะหมดทีละชิ้นคือโอ้โหเปลืองนะ เปลืองครับผม เสียเวลามากครับแต่ก็ไม่แล้วผมจะกดไปเรื่อยๆเนี่ยบอกแล้วเฟรนช์ฟราย มันความจริงผมไม่กินทีละชิ้นหรอกแต่ในเกมมันให้บังคับกินทีละชิ้นนะ กว่าจะหมดนี่โอ้โหอย่างนาน แตงโมอร่อย นี่ แล้วก็นี่ เฟรนช์ฟรายเหลือ1ชิ้นสุดท้ายครับโอ้โห โอเคครับต่อไปก็จะเป็นส่วนของเก้าอี้ตัวนี้แหละ ต่อไปก็จะเป็นนี่ ไก่ป๊อปนี่มาเลย เอาจิ้มไม่ติดเอาค้างไปแล้วทุกคน เอามาแล้วตอนแรกคิดว่ามันจะค้างนานนะค้างนานผมขออนุญาตรีเกมที่ไหนได้ค้างแป๊บเดียวถ้าค้างแป๊บเดียวก็คือไม่เท่าไหร่หรอก เนี่ยมันค้างอย่างเงี้ยนะ คือแบบ กินไก่แล้วคือเกมค้างเลยทุกคนโอ้ อย่างชอบ กินไปเลยตอนนี้ ก็ อร่อยครับผม จังหวะนี้ต่อไปครับก็จะเป็น ไอติม ผมเก็บไอติมมาก่อนเลย ไอติมครับ กินเทียรสไปเลยครับ รสช็อกโกแลตครับ กินไปนะกินไปเรื่อยๆครับตอนนี้ อร่อยครับ กินสับปะรดครับกินแล้วก็กินไอติมต่อ แล้วก็เสก มาต่อครับ พอเดียวไป อ่ะเหลืออีกจานเหรอ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจานนั้นผมมันคืออะไรครับเดี๋ยวผมกินไอติมให้หมดก่อน ผมอยากรู้เลยว่าจานนี้แหละเอ้า เอ้า เอ้าพี่น้อง งานหยาบแล้วโอ้ ยังเหลือเนื้อให้กินอีกโอ้พี่น้องเอ้ย ลำบากผมแหละ อันนี้จะเป็นแบบพวกเนื้อคล้ายๆถ้ามันจะเป็นแบบเนื้อติดมันนะคล้ายๆแบบหมูสามชั้นนั่นแหละแต่อันนี้เขาเรียก ถ้าผมเรียกก็น่าจะเป็นเสือร้องไห้นะอันนี้ใช่ครับเสือร้องไห้แน่ๆครับ ยังเหลือเนื้ออีกโอ้โหผมคิดว่าเนื้อจะหมดแล้วโอ้ก็อาจจะดีใจนะโอ้ต้องมาย่างเนื้อในกระทะแบบดำๆนะครับผม สุดยอดจริงๆครับผม อย่างเงี้ยผมก็ต้องมานั่งกินเนื้อต่อตอนแรกอาจจะดีใจว่าเย้เมนูย่างหมดแล้วที่ไหนได้คือโอ้โหต้องใช้ตะเกียบต่อเฮ้ยกะว่าจะดีใจว่ากินไอติมปิดท้ายที่ไหนได้ยังครับตอนนี้ผมก็นั่นแหละ เหลือเมนูพวกนี้อีกนะอีกนานเลยนะ ตอนแรกก่อนว่าจะแต่จะจบแล้วทุกคนที่ไหนได้ยังเหลืออีกโอ้ โอ้กินแล้ว กูเต็มจานแล้ว เต็มจาน 1 2 3แล้วก็เพิ่มอีกเสียน 2 2นี่แล้วก็หมดครับ เยอะจริงๆเลย ดื่มน้ำสักหน่อยแล้วเอ้ย มันเยอะเกินเว้ยวันนี้อ๋อ สวบไปครับ ไอติมยังเหลืออีกรสหนึ่งครับมาเลยครับ มา สับปะรดอุ้ยอันนี้บัง มาเลยครับกินมาเลยนี่ครับผมก็จะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ นี่ของทานเล่นหมดแล้วเหลือแต่ไอศครีมแล้วก็น้ำนี่ครับน้ำอัดลมอันนี้ กินให้หมดเลยครับ วันนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ตอนนี้ผมหมดแล้วแหละ พนักงานครับมาเก็บหน่อยครับ อ๋อเฮียไปแล้วเหรอวันนี้ โอเค ผมไปแล้ว โอเคเอาข้าวหน้ามาใหม่นะครับ หมดแล้วทุกคน เดี๋ยวผมมานี่ตรงนี้เลยแล้วกันนะ นี่ครับผมก็คือห้องของผมเองเนี่ยนี่ผมห้อง VIP นะผมในรอบนี้ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วกดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับผม ไว้เจอกันใหม่รอบหน้านะครับ
Once again.